สวัสดีครับ พามาดู งาน ลายเคปล่าฟิล์มลอยน้ำที่ผมทำนะ ใครอยากทำก็มาได้ราคาเริ่มต้น ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ชิ้นเล็กๆ อะไรเงี้ย นี่อันนี้ของ Vios Vios Gen สอง โมไซค์ก็รับ โมไซค์ก็รับครับ นี่โมไซค์เวฟ ได้หมดเงาวิ่งวิ่งเป็นฟิล์มโมเลกุลลอยน้ำ เคลือบด้วยระบบ สอง เค ใครอยากทำก็มาได้ครับ ราคาไม่แพง อันนี้ของเวฟ อันนี้ของวีโก้จะแพงหน่อย มันมันเป็นพลาสติก พี พี มันจะมันจะมีความมันเยอะแล้วผิวมันไม่เรียบ ก็ถ้าเป็นหน้ากาก วีโก้นี่ก็ประมาณเจ็ดร้อย แต่ถ้าเป็น รุ่นอื่นที่ผิว ผิวไม่มันเหมือนวีโก้ผิวไม่สากเนี้ยก็จะประมาณหกร้อย เคลือบด้วยระบบ สอง เค ใครอยากทำก็มาได้ครับ เงาวิ่งวิ่ง